แมปใหญ่จัง
โคตรใหญ่เลยแบบโคตรใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
โอ้อะไรอ่ะ
แบบใหญ่มากเลย
ยังไม่โหลดเลยเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เออกูยังไม่โหลด
ไอ้กลมๆข้างหน้านี่อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
ไหน
แฟน
กูมองไม่เห็น
กลมๆ
ทอม
เลยเลยมันมันมืดมันหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไหนวะ มันมืด มันมืด
เอออ๋อมันเป็นกลมๆมันโหลดมันโหลดเฉยๆโอเคคำเตือนเกมนี้มี flashlight แล้วก็เสียงอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน
เดี๋ยว พวกมึงปิงกันเท่าไหร่อ่ะ
แล้วตัวอะไรวะ
จริง
มึง
นั่นอ่ะ
พวกมึงเปิดปิงดิ
ของกูสามร้อย
อื้อหือ
มึงสามร้อย กู
นั่นแหละ
กูหกร้อยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs>
เมื่อกี้กูปิงเท่าไหร่หรอวะ พันหนึ่งอะ
โอ้โห
เน่าไงเกมมันเน่าแล้วไง
ทำไม
เน็ตเน่า
อ่ะแต่แต่เน็ตก็ยังทำงานปกตินะ มันเน็ตก็ยังปกติอะ
แสดงว่าเกมแม่ง
เราบอกเน่าไอ้เนี่ย
ตอนนี้ปิงเท่าไหร่ตอนเนี้ย
สองร้อยห้าสิบ
ลินดา chapter เอ้ย chapter นี้เป็นของลินดาว่ะไม่ใช่จูดี้ต่อไปว่ะ
กูปิงกูปิงกูปิงเจ็ดร้อยแปดร้อย
เอ้ยไอลินดานี่มันคู่แข่งจูดี้ไม่ใช่เหรอถ้ากูจำไม่ผิด กูอยู่ไหนเนี่ย แล้วพวกมึงไปไหนกัน
แล้วลินดาคือใครอะ
ลินดาเป็นคู่แข่ง
นั่นไงที่มันนอนอยู่น่ะ
จูดี้เหรอไอ้เหี้ยที่นอนอยู่นะเออ
เอ้าแล้วทำไมมันปิงจังอ่ะ
โอ้ ping สองร้อยสามสิบเก้าโอ้พ่อ
โอ้
โมลินดาเออ
ไม่พวกมึงอะไม่เท่าไหร่กูกู
โอ้ยมาแล้วบาทหลวง
ปิงแปดร้อย อ่ะ หรือว่ามันเออวะ หรือว่าเราบอก
มันมันบูดไงแกม
หรือว่า
มัน
โรบูด
มันแค่ขึ้นแปดแปดร้อยอะแต่
บูด
เฮ้ยมาแล้ว
ว่า
โอ้ยเช็ดแล้วก็น่ากลัวเลยสตีฟสตีฟมันก็น่ากลัว
สตีสตีหวีอะกูเป็นสตีหวี
สตีฟ
สติ
เฮ้ยเราไปไหนตอนเนี่ย
ไปเป็นเปลี่ยนร่างก่อนเอาไปสปาร์คสเปกเตอร์ เอาไปเลยมาร์ค
แต่ละชื่อ
ฉันให้นาย เอาชื่อตัวละครมูนไนท์ไง
คืออย่าตกต่ำ
มาแล้วไอ้
เฮ้ยเกินเกินเอามืดเอา ออกมาแล้ว
เนาะมืออันนี้มาแล้วมาแล้วโอ้
ซูเปอร์ฮีโร่
แค่นี้ดูเยอะไปแล้ว
กูเท่กว่าแกมกูเท่กว่า
เฮ้ย บันไดหน้าขึ้นกูว่าทางเข้าแน่โอเคไม่ใช่
ไม่ได้วะ
ตรงนี้ชัวร์
แมปมันทำดีเนาะ ว่า
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อะไร อะไร
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรแกมกี้อะไรแกม
ไม่ไม่มี
<laughs>
แกมกี้อะไร
อะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตกใจ
น้องนั่นเสียงเสียงกระจกข้างบนกระจกข้างบนมันแตกเปล่าวะไม่รู้
ไหนวะ
กูตกใจแม่งกี้ได้อะไรอ่ะ
นั่นน่ะเป็นรูอยู่นะ
อ๋อ เฮ้ยรอรถไปขับรถ
ไม่อะไรเลย
ไม่มีอะไรนี่พวกเราต้องไปไหนเนี่ย
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
กูไม่ใช่ทางนี้หรอกกูว่าตรงนู้น
เออ ประตูนั่นแหละเนี่ยแค่เราแม่งโง่เข้ากันไม่ได้
มันมีให้กดด้วยนะมันหามันบอกให้หาคีย์การ์ดมั้ง
หรอ เอาประตูไม้อย่างเงี้ยนะหาคีย์การ์ด
แล้วกูว่าตรงนี้เลยเว้ยกูตรงนี้แหละ
เนี่ยประ เนี่ยประตูเนี่ยไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ไหนอะภูมิ
ไหนมึงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนอ้าวอ้าวมึงอยู่ไหนอ้าว อยู่นี
อ๋อ่ อยู่นู่นนู่น
ไหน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 
ไหนเนี่ยเหรอ
ตรงนี้เลยเว้ยเชื่อกู เออเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วย
เออว่ะ โอ้
ก็ไปไหนอ่ะ
ตามทางไปเดี๋ยวก็เจอ
ไอ้ตัวนี้มันร้องเหรอ
เออมันร้อง
ไม่รู้ <laughs>
เฮ้ยเหี้ยเกียร์พอง
อะไรอะไรอะไรเหี้ย
เปล่าแค่ตกใจว่าปิงมันเยอะเฉยๆ
ตกใจหมดเลย โอ้
<laughs>
แม่งทำพวกกูตกใจไปด้วย
เมื่อกี้นะพ่อแกเมื่อกี้นะพ่อ
เออเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวมาเอ้ย
เฮ้ย กดย่อยด้วยภูมิ กูขนอนร้าย เอาภูมิไปไหนอะ <laughs> โคตรน่ากลัวเลยนะ กูหันไปเจอดินเลยแม่งน่ากลัวยิ่งผายเลย มึงย่อดิภูมิย่อดิย่อดิ ตอนย่อไม่เหี้ย
อืมอาโล
อาโลย
อารุย
ไอ้เชี่ยภูมิแม่ง
ไปเลยแกไปต่อ
แป๊บนึง
ไอ้ภูมิในความมืดโคตรน่ากลัวเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวแอบมาเห็นพอดีอะไรอ่ะ
หึอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ทำโง่ๆเฮ้ยอะไรขยับเมื่อกี้อ๋อใบไม้
ไหนอะไรขยับ
ไม่รู้เห็นตรงเนี้ยขยับมันน่าจะตาฝาดไปเองมั้ง
เมื่อกี้มันหมาไอ้แกม
หมามัน
โอ้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
หมามันจี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
มันขยับ
ใช่มาขยับ
<laughs> อ๋อกูรู้แล้วอะไรขยับไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ต้นไม้วิเศษ
ต้นไม้วิเศษ
ได้ด้วย
เฮ้ย
เออเออเฮ้ย
เฮ้ย อยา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 
ทำไรอ่ะ
มันชื่ออะไรอาเมสอามาซีอาเมซีอเมซอน
มันไม่แดกกูใช่ปะ
อเมซอนน่าจะไม่นะ
เราเรียกมันอเมซอนแล้วกัน มันจะกินไหมเนี่ย
มันไม่แดกกูใช่ไหม
มันมันพูดอะไรอ่ะ
มันพูดด้วยเหรอกูไม่เห็นได้ยินเลย
เปิดเสียงอ่ะแป๊บนึงปิดเพลงแป๊บนึง มันปิดเพลง
มันมีสี่ตาเอ้ยมันมีสองตาแต่ว่าในตามีสี่อัน
มืด เอ้ยกูมืดกูมืด
สี่สี่ดวงอ๋อ
มืดอะไรไม่มืดไม่มืดน้อง
มืดไหม
มึงเปิดไฟดิ
กูนี่มืด
กดคลิกเปิดไฟก่อน
เอ้า cutscene
อ๋อ
ฮะ
นี่นี่นี่เข้า cutscene
อ่ะอะไรวะคัดส่งคัดซีนอะไรวะ
ไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนต่อยกูโดนต่อยเออ
เจนแป๊บนึง
ฮะฮะฮะ
อะไรอะไรอ่ะ
นายโดนต่อยอ่ะ สลบเลยกูสลบเลยกูสลบแล้วเมื่อกี้กูโดนไอ้อะไรมันมันชื่ออะไรนะตัวต้นเรื่องอ่ะ มันชื่ออะไรนะลินดี้เ
ไอลินดาเหรอ
เออ
ออลินดาเออโดนลินดาต่อยในรถ
ฮะ
อ๋อ
มาจากไหนอ่ะ
โอ้ยเห็นภาพหลอนมึงเห็นภาพหลอนสตีมาร์คมาร์คสเปกเตอร์มึงมึงทำใช่ไหมมาร์คสเปกเตอร์
มึงกูว่ากูกูกูว่ามึงหลอนแล้วไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้มันไม่ได้หลอนเลยอยู่ๆก็ไปอยู่ในรถ
เราเราทำไมกูไม่เห็นนะ
นั่นในไฟฉายกูอะมาแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
มีอะไรไหมเอ่ย
เฮ้ย
บ่อน้ำ
เดี๋ยว อะไรอะไรเช่น
ตกใจอะไรแกมึงตกใจอะไร
มาซูมหน้าจอซูมเฉย
แกทำไมมึงเห็นคนเดียววะ
เออกูกูไม่เห็นที่อะไรเลยวะ
ภาพหลอน
เฮ้ยอะไรอะตัวอะไรอะ
เต่า
ก็ผีไง
เต่าขนอง เต่าตะนุ
เต่ามันสภาพอย่างนี้เหรอเนี่ย
เออ
เต่ามาตู้เว้ยเต่ามาตู้
ใช่มันคือโอเคมันคือแมลงไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยบ้าน
ไอ้บ้าน
บ้านมีตัวอะไรยืนอยู่ไม่รู้น่ะ
หุ่นไลกา
ไอ้เข้าไปยังไงอ่ะ
อ้อมดิ
อ๋อหุ่นเลกา
นี่ทางนี้ทางนี้
อ้อมอะไรมันไม่มีทาง
นี่ไงเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยรั้วแม่งแฝงอยู่เนี่ยใช่ปะหุ่นไลกาปะเออหุ่น
นี่ไงควาย
โทษที
ไลกาอ้าวเดินไปไม่ได้อ้าว
อย่าบอง
อ๋อมันเดินไปไม่ได้
มันห้ามเดินไป เฮ้ย
แม่ง
ตกใจกูแค่รากไม้
อะไรอ่ะ
มีไฟฉายจริงไหมเนี่ย
เหมือนไม่มีอ่ะ มีเหมือนไม่มีเฮีย
ก็ใช้ไฟตามทางยังสว่างอีก
มันมึงขึ้น object ให้ด้วยนะ มึงต้องไปไหนเนี่ย
ไปทางนู้นเปล่า
ก็ไปไหนกันต่อ
เออเนี่ยตามทางไปดิ
ทางนี้เปล่า อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ไม่น่าใช่วะ
ทางนี้ทางนี้มันไปทางนี้มันไปทางนี้ทางนี้อ้าวกูอยู่ไหนอ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าวไอ้ภูมิไปไหนแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่
ไอ้นี่นี่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงกินข้าวผัดแป๊บ
เออแล้วเหลือทางนี้ยังไม่ได้ไป ใช่เหรอเมื่อกี้มีแค่ซีเดอร์เหรอมันกูไม่เห็นอะไรวะ
ก็กูเป็นคนกดคนแรกไงกูเลยโดน
เออ ไม่เห็นไง
มา
ไป ทางนี้ไม่ได้ไปต่อ
กินไปเล่นเกมผีไป
อะไร
โคตรได้บรรยากาศอ่ะ
จริง
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอะน้อง
รถไฟ
What the fuck
เฮ้ย
กด
อยากไป
โอ้
ซีนั่ง
ต่อ
กดซีเพื่อนนั่ง
เฮ้ยอะไรบนนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
มีมีปีกด้วย
ก็ผีไงมึงจะถามเหรอ
ตัวอะไรวะน่ะ
มังกร
เออจริง
จิ้งเหลนบินได้เฮีย
มันหนูหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยมาหากูเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
เป็นมิตร
โอ้ยโอ้
โอ้
เป็นมิตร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 
ยเฮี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 ยเป็นมิตรมันป้า
เป็นมิตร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 แดกกูเดียวไอ้
เป็นมิตรก็แย่นะ
มิตรชีพ
ไอ้เหี้ยแม่งพุ่งเข้ามาแดกไอ้ภูมิเฮ้ยมันบินได้เฮีย
แดกกู
เฮ้ยไหน
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจหมดเลย เย้ยกีลั่นเลยกู
รู้เกิดไหนอ่ะเอ้าเกิดไหนอ่ะ อ๋อเกิดตรงถ้ำ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยเอา
มันไม่ให้เราไปไม่ให้เราไป
แป๊บนึงนะกินข้าวผัดรอ
ไหนไหนกูนำไปหากูนำไปหา
เราต้องหาอะไรล่อมัน เออเราต้องปิดไฟหรือเปล่า
ไอ้ยีนี่
เหี้ย
อุ้ยเหี้ยแม่ง
ว้ายลูกอีสานเลย
แกมวิ่งหนีมาแกมวิ่งหนีมาเอามาได้แล้ว
ว้า
เฮ้
เฮ้ย
ย
ย
แกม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 โดนแดกแล้วแกมโดนแดกแล้ว
เหี้ย ไอ้เหี้ยแกเป็นซากไปแล้ว
มาร์คสเปกเตอร์ นายช่วยข้ามันหน่อย
แล้วก็ตัวเหี้ยเราออกมาเมื่อกี้เราทำอะไรลงไปกันเฮ้ย
ไหนอะ
เออ ไอ้เหี้ยภูมิโดนไอ้ภูมิโดน
มึงปล่อยตัวอะไรออกมาบู
เราต้องปิดไฟเปล่าต้องปิดไฟมันอาจจะมันอาจจะไอ้นี่ต่อไฟก็ได้
มามึง
ไอ้เหี้ย พวกมึงแม่งกรีดกันลั่นเลย
เฮ้ยมันบินมันบินเฮ้ยมันบินกลับไปแล้ว
มันบินมันบิน
เฮ้ยมันบินมันบินเอามันบินหายไปแล้ว มันไปแล้ว ภูมิมันไปเร็วภูมิ
แกระวังนะ ระวังนะ
มันไปเร็วภูมิ
ไปไปแล้วมันไปแล้วกูไม่เห็นมันเลย
ว่าปิดไฟน่าจะช่วยมั้ง
ไม่ เออน่าจะช่วยนะมัน
มั้ง
โอเค
อาจจะไวต่อแสงก็ได้
เล่นเกมผีไงตกใจ
เหี้ยแม่ง ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัส
ไอ้เกม
ตกใจก็ไม่ได้อีกโอ้โห
เออ
อะ
ไอ้มาเร็วมึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงไงอยู่ไหนกูอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย
อยู่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมตรงที่พวกมึงโดนอ่ะ
อยู่ตรงต้นไม้ไง
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
มองบนฟ้าไว้นะ
มานี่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 อยู่ข้างบนมานี่มานี่
ไหนอะไหนอะ
ข้างบนนี่
ไหนอะ
นี่มึงเห็นไหมเนี่ยตัวแดงๆนี่
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ
นี่นี่ ไอ้แค่มันมันจะชิลมากเลยอะแค่เราเดินมาหยิบกระดาษแล้วแบบไปเลยเฮียไม่ต้องไปหาไอ้เหี้ยนั่นอะเฮียแม่งบอกคอยบินเนี่ยน่ารำคาญ
เราไม่รู้ไง
<laughs> เราไม่รู้ไอ้เหี้ย
แล้วเราไม่รู้เว้ย มันเป็นแบบเทพมาช่วย ไอ้มาแดกกู
โดดจ้วงใส่ภูมิเออ
กูก็หาตั้งนานไอ้เหี้ยสุดท้ายแม่งก็อยู่ตรง
เออ
ว่างงนึกว่ากระดาษอะไรให้แก้ puzzle อะไรแน่ๆเลย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยคีย์การ์ด
แล้วพี่แบงค์ไม่ได้อ่านข้างบนเหรอ
ไม่กูอ่านอยู่แต่กูอ่านไปหมดเหี้ยกูกูงงว่าอะไรวะนี่กูเห็นเป็นกระดาษเหี้ยกูได้ยินว่ากระดาษที่อะไรสักอย่างมากมาละ
ไม่อ่านด้านบนน่ะมันจะบอกว่าคีย์การ์ดอยู่อะ อะไรคีย์การ์ดอะไรสักอย่างยาวๆอ่ะ
อาจจะอ่านผิดก็ได้ มาเข้ามา
นั่นมันกินข้าวอยู่
เข้ามาเร็วๆอย่าเผลอกดออกไปอีกแล้วกัน
กูอาจจะไม่เผลอกูอาจจะกดเลย
เข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
อุ้ย
มึงไปเอาเองละกัน
เอาภูมิเปลี่ยนตัวแล้วเหรอ ไม่เอาบาทหลวงเลยเหรอ
จิ้งหลวน
<laughs> ไม่แบบไม่เอาบาทหลวงเอาจิ้งหลวน
กลายเป็นบัตรหลวงพุซซี่
ดูสิ
โอ้ยมีคาตานะด้วยเฮีย
เอาเขาไม่ได้
เอ้า
จอก
มีคาตานะในห้องทำงานนี่แค่มึงคิดได้ไงวะเนี่ย
กูจะไป นะคานาตะ
กูเอา
คาตานะ
กูเอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไอ้จิบได้ด้วย
เฮ้ย
<laughs> ไอ้จิบได้ด้วยอ๋อ
โอ้ โอ้
คิมิโนะ
ต้องเปลี่ยน
มาดิ
คาทะ
มาดิ
อือ
อีมิโนโนกาทามีนาโมกิริ
อือเก่งกู เหี้ยตัวเหี้ยอะไรนะกอยมากเลย
แล้วเราไปไหนอะเอ้ยเฮ้ยอ๋อรู้แล้วต้องไปไหน
ไปไหน
ไปฆ่าไอ้เคียนั่นไง
โอ้ยใจเย็นใช่หรอ
ใช่เหรอ
เออว่ะห้องนี้ไปไม่ได้
ห้องเนี้ย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้หมดเลย
อ่ะได้เวลาละ
ไปให้ได้เวลาแล้ว
แก้แค้น มึงทำแล้วกูไว้บอกก่อนเหี้ย นะมึงคือบินได้มึงเฟี้ยวมากไอ้สัส
ไนเขาต้องใช้มูไนเขาต้องใช้เสี้ยวพระจันทร์
โอ้มันอะ ไอ้เหี้ยมูนไนท์เวอร์ชันนี้ใช้ด่าไอ้สัตว์โคตรเท่เลย
ไปเลย
มึงมาดิ
คิมิโนะคาทะหลินโกคู
กูมาแก้แค้นแล้ว
มึงมามึงมามึงเริ่มจากมึงก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
วะ ฮะ ที่มึงเฟี้ยวมากวะ
เออหรือเราต้องไปฟันฟันในนี่เปล่าวะต้นไม้แบบให้เขาแบบเอารากเขาออกอะไรเงี้ย
เอาตายไปเลยไงเอาให้มันตายไปเลย
เออเดี๋ยวก็ตายดีกว่าเอารากออกก็ตายห่านี่หว่าลืม
ตายไปเลย
ถ้าฟันมัน
ฝันไม่
เฮียถ้าฟันมันดูโง่มากเลย
ไอ้มังกรมาดิ
แล้วมึงลองกดคุยดิมึงลองกดคุยดู
กูกดคุยไปแล้วอ่ะ
อ่ะมึงลองกดคุยแล้วมึงเดี๋ยวมึงรอดูเลย
ไม่สนกูจะฆ่าไอ้เคียนั่น
รอก่อนดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบงค์จะโดน cutscene อีกนะ
อ๋อหายไปไหนอ่ะอ๋อยังอยู่นี่หว่า
อ้าวหายไปไหนอะ อ๋อไอ้เหี้ย
นู่นอยู่บนนู้นแบงค์เดินไปเลยแบงค์มึงเดินไปเลยมึงเดินมึงเดินไปเปิดเลย มึงเปิด
มา
ไป
มามา
บางละจันบางละจันบางละจัน
อือ เฮ้ยตีได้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 
มัน เออนี่เห็นไหมกูบอกแล้วกูบอกแล้วมาดิ
อืมลืมตีอ่า
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
มันหนีมันหนีมันหนีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว
กูตายกูตายกูตาย
มันไม่ตายอ่ะ
มันมันหนี
ตีมันตีมันตีมันกูตีมันอยู่ตีมันอยู่
กูโดนตบเนี่ยกูโดนไล่ตบก่อนเนี่ยกูโดนตบก่อน
ตีกูฟาด
ปกติปกติผีต้องไล่เราไม่ใช่เหรอวะเอาตายแล้ว
โอ้
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้ว
Killer Doom
คิว
กูบอกแล้ว
กูมืดกูมืด
อันนี้อันนี้เก็บได้
กูมืด
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงอะไรอะ
กูมืดเฮียไม่เห็นหาเลยเลย โอเคเจอละ ได้อะไรมา
ได้อะไรสักอย่างอ่ะมันเหมือนเป็นที่ไข่มั้ง
ไอ้นี่ไงประตูรั้วข้างๆตรงนั้นเปล่ามันเป็นกุญแจทางเข้าตรงนั้นเปล่า
น่าจะใช่มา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  มุมส่องไฟให้หน่อยดิ
ไฟของเพื่อนไม่ใช่เหรอ อ้าวเดี๋ยวนะ ไม่เห็นไม่เห็นไฟเพื่อน
แกมอยู่ไหนอะ
ว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่มั้ง
อีกอันนึงเปล่า
เพราะบ้านมัน เพราะบ้านมันดูนินน้ำมันว่ะไปเถอะไปที่อื่น
ประตูตรงนั้นเปล่าประตูเนี่ย
บ้านมัน บ้านมันดู เออบ้านมันดู Free Fire อ่ะ
เดี๋ยวหมัน
น่าจะเป็นบ้านตรงนั้นไหนอะบ้านที่มันเป็นประตูนั้นนะไม่รู้
ทำไมพวกมึงวิ่งเร็วกันจัง
รถแฟลชไง หมุนไอ้โง่
น่าจะบ้านตรงนั้นแหละเฮีย
ทำไมมึงเป็นขี้
ตรงไหนวะ
เก็บ
มังกรไม่ได้โหดที่อะไรเลย
อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรวะ
เอาไปตัดต้นไม้
เอาไปตัดต้นไม้
นี่ไงกูตัดแล้ว
ก็ขาทิ้งเลย
เอาเลยเจี๋ยมันเลย
Thank you I am free the code หก
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด แย่แย่
อ่ะ เตรียมไว้ครับน้อง ไม่ถึงห้านาที
เอาจริงนะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกอืม
จริงไม่น่ากลัวแล้วเมื่อวานใคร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 แอบไปเหี้ยกูถาม
ทางออกอยู่ไหนวะ
แล้วเมื่อวานใครแม่งออกเกมวะ
ไม่ไปเล่น Apex
มามามา
อ๋อแล้วในปิกแต่มึงบอกว่ามึงกลัว
ไม่ไปเล่น Apex
รอแบงค์เหอะกูกลัว
ไม่ไม่ได้พูด
โค้ดคืออะไรนะ
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
สี่สามเก้าเก้า
หก
เออนะ
เออปีสามเก้าเก้าเฮีย
เมาส์เมาส์เมาส์หายเมาส์หายแป๊บนึงโอเค
แล้วก็โดนไวรัสแดกไง
หกหนึ่งเจ็ด
อันล็อก
เรียบร้อยไป
ทีเย
พระองค์ทรงเสีย
ทีเยหัวกงกอวีตามถึงไรก็กดคลิกที่เรือสิไอ้ภูมิ
เอ้ยนั่งข้างๆกูนั่งข้างๆกูเออ นั่ง
เออ รออะไรอ่ะ
ทำไปยัง
อ๋อกำลังวับ
หมุนหัวสัตว์ของสองสองร้อยหกสิบองศาเลยแต่หมุนหัว
ทีเย
ยังไงเนี่ย
ทีเย
โอ
เย
หัวก้งกอ
้ ว้าว
วีอูตาถึงไร เม
อืมเดี๋ยวกูปิดเพจแล้วมึงอยู่รอเปิดขอร้อง
ไม่กูไม่ได้เปิดเพลงกูเปิดเพลงทักครับแต่กูร้องอีกเพลงหนึ่งไง
ไอ้เหี้ย เท่ๆยังวะ
จริง
แกแม่งเฟี้ยว
มันฟังไม่รู้เรื่องที่ยังฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เดินอ้อมเขา
จริงต้องเดินอ้อมเขา
ไม่เข้าใจทำไมต้องเดินอ้อม ทางดีๆไม่มีให้เดินเหรอวะ
ไม่มี โอ้ยมืด เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ไป speedrun speedrun speedrun
เหี้ยก็ตกใจรูปปั้น
ที่จะเจอไปตลอด
นี่อะไรโอ้ไห ไหทองคำ
ไอ้กูหายตัวละไม่มีใครเห็นกูแน่นอน
มีดาปาวด้วย มีไม้ต้น
ต้นไม้
ตามพ่อมาตามพ่อมา
เดินตามรอยพ่อ
<laughs> เดินตามรอยพ่อ
โอ้ย
พระองค์ทรงเสียสละ
อ่ะเขาเดินปกติเขาเดินมากระทางนี้เหรอกูเดินอ้อมแบบ
เออ
เออ
อ้อมสุดขั้วเลยเว้ย
อันนั้นกูไม่รู้ไงเพราะเราไปดูไอ้แกนพวกเราไม่รู้
ไหนวะเขาขึ้นไง
เออตัวกูไม่มีเงาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ขึ้นมาแล้ว
อะไรแกมอะไร
แกเป็นอะไรอะแก
ไหนมึงอยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างบนไง
ก็กูขึ้นมาข้างบนกันแล้วเว้ย
เอาแกมที่เราเดินมาผิดทางเปล่าวะ
กูกับพี่แบงค์ยังขึ้นไม่ได้เลยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
แกมเราขึ้น
มันขึ้นกัน
รูปปั้น
มาผิดทางเปล่าวะ
ทางไหนวะ
แม่งโผล่
เออไปขึ้นกันทางไหนวะ
เดินกลับมาข้างหลัง
เนาะ
เดินกลับมาข้างหลังที่เราเกิด
อ๋อนี่เหรอ
มึงกูขึ้นหน้า
นั้น
ไปแบงค์อยู่
เกาะมาเลย
ขึ้นได้เลย
นี่ไปแบงค์
ปีนขึ้นหน้าเกาะเลยจิ้งเหลน
อ๋อไหนไหนไหน
ทางนี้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 
ปีนได้
เออดิอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
ไหนพี่แบงค์อยู่ไหน อ๋อไอ้สัตว์เหลือกูคนเดียว คีเย
สู้ๆกมล่
เอาดิ อ่ะแล้วขึ้นยังไงอ่ะพี่แบงค์
กำลังไต่เขาไปอยู่แป๊บนึง กำลังแบบ
อ๋อเนี่ยทาง
ขึ้น
อยู่ไหนอะ
นี้พี่แบงค์
เจอละ
พงศกร
เอออ่ะ
กูเดินเล่นอยู่
เจอแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วมาเร็ว
ทำไมไม่เจอมึงอะพงศกร
กูเดินเล่นอยู่เว้ย
มาแล้วอยู่ตรงอยู่ตรงหอหอดอย
เหาะดอยนี่ไงภูมิอยู่นี่โอ้โหเหี้ยภูมิโคตรเท่เลยภูมิ
อืมมึงเพิ่งรู้กูรอโมก่อน
ไอ้ภูมิหันมาดิภูมิหันมาดิ
มันมีรูปปั้นที่หันมันมันมีรูปปั้นที่หันด้วยนี่หันตรงนู้นน่ะรูปปั้นอยู่แม่งก็หันไอ้เหี้ยตกใจ
รอโมก่อน
เออเยี่ยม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 สวยสวยสวย
รอโมก่อนโมมาแล้ว
ไหนไอ้ฟุกอะ ไหนพ่ออยู่ไหน
กูเดินเล่นอยู่กูอยู่กับรูปปั้นนะ
อุ้ย
องค์ทรงเสีย
อืม ตัวเหี้ยอะไรลอยมา
นกนกนก
นั่นนี่ไงเห็นพงละอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ไกลเลย
ไอ้ภูมิแบบอยากได้ช็อตเท่ๆมายืนตรงนี้ดิมายืนตรงนี้ดิภูมิมายืนตรงนี้ดิตรงนี้
มาวะ
อยากได้อะไรอะไรเท่ๆมายืนตรงนี้เออหันไปหันหันไปเออดิเออสวยสวยสวย
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
เยี่ยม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 
ตื้อดื้อตื้อดื้อ
ดื้อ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  มันเข้าทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ
speedrun พวกกู speedrun กันอยู่
speedrun แต่มึงไปยืนกับรูปปั้นเมื่อกี้นะ
speedrun
speedrun speedrun
ไปนั่น
พวกมึงเล่นถึงตรงไหน
มาดิ
พวกมึงเล่นถึงตรงไหนกัน
มีมีด ว่ากูมืดว่ะทุกคน
แกไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะน้องตามพี่
กูมืด
พวกมึงเล่นถึงตรงไหนกันอะ
พวกมึงเล่นถึงตรงไหนกัน
เอามาละ
ไม่รู้อ่ะ
เล่นถึงตรงไหน
ไหนมันบัลเล่เหรอ
เนี่ยมันมาเต้น
ไหนอะ
อ่ะภูมิเข้าไปดิภูมิเข้าไป
อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยห้องเนี้ยเนี่ยอยู่ในห้องเนี้ย
มากูเข้าไปเอง
ถึงตรงนี้ใช่ป่ะโอเค
ไหนเนี่ยนะ เฮ้ยแม่มึงตายลูกอีสัตว์
ใช่
อะไรอะไร
หยาบคายจังเลย
เหี้ยกูตกใจ
น้องร้องไห้แน่
เสียงไอ้แกไหม โอ้ยเหี้ย
เหี้ย
รอรอรอมันต้องใช้วิธีหนึ่งเว้ย
เหี้ยเขากรีดลั่นบ้านเลยผม
เหี้ย
อ้าวกูโดน
กูก็โดนไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยโดนกันสามคนเลยตรงนั้นน่ะ
มาช่วยกูหน่อยดิมาช่วยกูหน่อยดิกูไม่โดนอ่ะกูไม่โดนอ่ะทำไงดีกูไม่โดนอ่ะ
ลูกสัตว์
ไอ้แกเมื่อกี้ยังดัง
กูโดนละ
ไหนว่าไม่กลัวไงแกมฮะ
เมื่อกี้อยากดังเลยโอ้ยเหี้ย
เทปให้กูหน่อยเอาเทปให้กูหน่อยใครแรกเอาเทปให้หน่อย
นี่ไงกูจะไปเอาอยู่แต่กูโดน
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูตกใจหมดเลย
ไปภูมิไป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 
ไม่ไหววะ
ไม่รู้มันอยู่ไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยอยู่
ล่อมันออกมาล่อมันออกมา
ไอ้แป๊บนึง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 มันปิดกระจกแป๊บนึงเหี้ย
โอ้ตัวกว้างๆดิ
โอเย
แล้วบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้ย
ข้างหลังภูมิข้างหลัง โมล่อไปดิโมล่อไป
รออะไรนั่งแกะงอกินกับหลานอยู่เนี่ย
มาละ
แย่เดี๋ยวกูกินหลานแม่ง
โอ้ยเหี้ยมันวาร์ปได้
เออมันออกมาแล้ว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 
ว้า
แบงค์รอไว้แบงค์รอไว้แบงค์
ให้ทำไงอ่ะอยู่ในห้อง
เฮ้ย
แล้วกูอยู่
เพราะว่า
โมมึง
ในห้องนะ
มันตกพื้นแล้วหนูก็เลยเอาทิ้ง
ต้องเดิน
กูต้องทำอะไรอยู่ในห้องตอนนี้
เออกูควรทำ
หนูไม่ได้
เออไปหยิบเทปในห้องมันไปหยิบเทปในห้องมันล่อมัน
ยังไง
เทปอยู่ตรงไหนวะ
ออกให้หน่อยล่อมันออกให้หน่อย
ยังไงอะล่อยังไงมันวาร์ปได้อะ
ล่อมันไว้ตรงนู้นล่อมันไปตรงนู้นแบงค์เออเดินไปตรงนู้น
เทป ไหนวะ
โอ้โหมึงแม่ง ไปยัง
มันอยู่หน้าประตูอะไอ้ยมานี่ไอ้หนุ่ม
นี่มึงล่อมาไว้แถวนี้ดิมึงไปเดินแถวจุดเกิด
<laughs> พ่อเป็นลม
พ่อไม่รู้
หนูไม่เห็นมีผีในเกมเนี้ย
<laughs>
จู่ๆมันก็แบบเบลอลงไปเลยอะ
เบรอ
นี่นี่ล่อมันไว้แถวนี้
<laughs>
ล่อมันมาล่อมันมาตรงนี้ นี่แบงค์มึงมายืนตรงนี้แบงค์มึงยืนตรงนี้
อ่ะ
เออยืนรอ
กูกำลังมองหา เฮ้ยเหี้ยพ่อมึง
โอเค
จัดตกใจ
ไปไหนละมันไปไหนละ
น่าจะเข้าไปหาไอ้ภูมิละ
อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ต้องล่อออก เฮ้ยสวยสวยสวยแบงค์เข้าไว้
วิวด้าวิวด้าเอ้ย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 อ่ะ
เฮ้ยโมเทปไม่ได้อยู่
ไหนว่าผีอะ
ไหนวะผี
ที่เดิม
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วมุมห้อง
อ๋อนี่นี่ไอ้เล่
แย่แล้วโมเทปไม่ได้อยู่ที่เดิมเทป
อะไรนะ
ไอ้เล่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 
ไม่ได้อยู่ที่เดิม
ไม่ได้อยู่ที่เดิม
ไอ้เล่เล่ อาหารที่ไหน
มันอยู่ทางนี้
แย่แล้วมันอยู่ข้างหน้ากูเลยใช่มันไม่ได้อยู่ที่เดิม
เรียบร้อยฟุกน่าจะเป็นขี้ไปแล้ว
เราเราไม่สามารถ speedrun กันได้แล้วเว้ยเทปไม่ได้อยู่ที่เดิม
ไม่นะต้นไม้พ่อไปกลายเป็นต้นไม้แล้ว
แม่พ่อ
ต้นไม้ของพ่อ
เข้าเข้าไปคุยกันสี่คนเลยเนี่ยห้าคนเข้าไปเลยเว้ยเข้าห้องมันไป
ไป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 ตามมา
ไอ้เหี้ยแบงค์มึงอย่าป๊อตดิ
ไม่อยู่ในห้องอย่างเดียว
เอากูแค่อยากจะรู้ว่าข้างในนี้มีอะไรหรือเปล่า
ตุ๊ดกับมึงอะ
มา
ไปเข้าห้องมันเลยไปให้หมดไปให้หมด
ไหนตามมันอยู่ทางไหนอะทางนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้เปล่าเดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
มีปะ
กูเจอดอกไม้ไฟอยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่ายังไม่เจอเทปกูต้องการเทปนั้นแหละ
เคสมันอยู่ที่เดิมปะ
ไปไปแล้วมัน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 ไปแล้ว
เทปไม่อยู่ที่ ไม่อยู่ที่เดิมไม่อยู่ที่เดิม
หาหาคุยคุยคุยขยะหาเศษอาหารเออไม่ใช่
เจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
วิ่งดิวิ่งดิ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก็บเลย
วิ่งดิ
เยี่ยมเยี่ยม
พี่ไปไหนพี่ไปไหน
มึงอะต้องวิ่งนำมึงอะต้องวิ่งนำเพราะกูมีเทป
แปะไปเจ็บเออเก็บแล้วเอาไปแปะเลย
ให้พี่ไปไหนอ่ะ
แปะไหนโม
เฮ้ยมันอยู่
แปะที่ประตูแปะที่
แปะไหน
นู่น
ประตูแปะที่ประตูแปะที่ประตู
ประตูนี้เหรอ
เออเออเออนั่นแหละ
ไหนแปะที่ปะ
สวยแปะแล้ว
เฮ้ยเฮียมัน
ไหนแปะ
ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟอยู่ไหนโม
วับมามันวับมา
เนี่ย
ดอกไม้ไฟ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอยู่ที่กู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 อยู่ที่
วิ่งจัด
ไปแปะเลยไปแปะเลย
ไอ้เฮียกูโดน
ไม่ได้มันต้องจุดไฟตรงนั้นก่อนผีมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
จุดยังไงกูจุดยังไงกูลืมละ
เอาไปจุดไง ต้องให้ผีออกอ่ะ
อืมเออแกสวัสดี สวัสดี
ล่อมันออกมา
ทำไมผีมัน
น้อง
ล่อมันออกมาล่อมันออกมาล่อมันกลับห้องไปล่อมันกลับห้องไป
ผีมันนั่งอยู่ตรงนั้นอะ
อ้าวพระพระองค์
เออ
<laughs>
อืมเป็นลม <laughs>
ล่อ
อุ้ยเหี้ย
พระองค์เหี้ย
ลมแดด
ล่อมันล่อมันออกล่อมันออก
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันอยู่หน้าห้องห้องมันอะอยู่หน้าห้องมันอะ
ไปเลยโมไปเลยโมไปเลย
พระองค์เป็นลม ไปไหนวะ
มันอยู่ทางซ้ายนะมันอยู่ทางซ้ายไปไหนแล้วไม่รู้
โอเคเราให้โมเข้าห้องอีกที
ไอ้บ้า
มันไอ้เหี้ยมัน
สวยสวยมานี่มานี่ล่อมันออกมาล่อมันออกมาแบงค์ แบงค์ไปอยู่ใกล้แกมัน
อ้าว ความไปแล้ว
ความไปแล้ว
โอเคมันย้ายที่แล้วโมมันย้ายที่แล้ว
อยู่
มันอยู่นี่มัน
นั่นแหละ
นี่
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไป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 เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะแกม
นี่เป็นตุ๊ดเลยเฮีย ออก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 
รอกูด้วย
เข้าประตูแล้วเข้าประตูแล้ว
เฮ้ยเคฟมาไอ้เหี้ยเคฟมาไปกินเคฟแป๊บนึง